ช่องABBAS Channel นะผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูคู่ซุปเปอร์บอลและตะวันฉายนะครับผมเพิ่งดูจบมันมาเลยเพราะผมดูกันทั้งค่ายเลยผมมีทั้งคนชอบตะวันฉายแล้วก็คนชอบซุปเปอร์บอลส่วนใหญ่คนจีนจะชอบซุปเปอร์บอลเพราะว่าซุปเปอร์บอลได้ไปโชว์
หรือว่าใครจะมีลูกฉับฉวยอ่ะ มีเตะขา
ในที่จีนนะครับผมอ่ะพูดถึงความรู้สึก พูดถึงยังไงดียกแรกก่อนเลยยกแรกเนี่ยตะวันฉายชนะยก2ตะวันฉายชนะ ยก3เนี่ยซุปเปอร์บอล ชนะนะครับผมสำหรับผมนะยก4ต้นยกซุปเปอร์บอลทำได้ดีมากมาปลายยก4มาตอนที่ว่าจับขาและเตะไม่ลง ส่วนยก5ก็ไม่มีอะไร มาพูดถึงข้อเสียของซุปเปอร์บอลวันนี้ก่อน ผมว่าแกไม่ได้ต่อยมวยไทยนานข้อเสียที่เห็นหลักๆเลยนะครับ1แกไม่ยกบังเลยส่วนต่อยคิกบ็อกซิ่งจะใช้แขนรับแขนรับแขนรับอันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แกหมดแรงเพราะโดนตะวันฉายเตะเตะหนักตุ้มตุ้มตุ้มทำให้แกยุบได้ ข้อ2ที่เห็นหลักๆเลยแกมีศอกน้อยมาก ก็มีผลเหมือนกันทำให้แกแบบว่า แบบไม่มีศอกอะดูแบบจะต่อยหมัดอย่างเดียว3สำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมแกต่อยกับต่างชาติต่างชาติจะมีหมัด เสมอ มีแต่หมัดมีแต่หมัดโดยมีแต่หมัดสมมติ 100% คือมีหมัดอยู่แล้ว 80% ในการชกครั้งหนึ่ง พอมาเจอตะวันฉายที่เป็นนักมวยไทยเขาไม่ได้มานั่งต่อยหมัดนี่ตะวันฉายเตะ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  เขาเตะเตะเตะเนี่ยซุปเปอร์บอลสู้ไม่ได้ที่ต่อทีสู้ไม่ได้4ซุปเปอร์บอลช้ากว่า ซ้ายกับขวาเป็นการชิงจังหวะ อันนี้ที่แบบเห็นหลักๆเลยนะครับผมแล้วก็อาวุธหมัด วันนี้แบบว่าเข้าเป้าไหมเข้าแต่ ทำอะไรตะวันฉายไม่ได้ตะวันฉายไม่ยุบไม่อะไรเลยนะครับผม อันนี้คือข้อเสียของซุปเปอร์บอลสำหรับผมในไฟนี้นะครับผม ก็ด้วยกติกาด้วยแต่ถามว่าถ้าตะวันฉายไปต่อย คิกบ็อกซิ่ง จะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมสำหรับผมเนี่ยถามว่าถ้าต่อยคิกบ็อกซิ่งเนี่ย กับซุปเปอร์บอลจะเป็นไงก็อาจจะ ซุปเปอร์บอลก็อาจจะดูดีในกติกาถ้าตะวันฉายต่อยเหมือน กระโจอ่ะก็อาจจะดูแพ้ซุปเปอร์บอลนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูว่าไฟต์ต่อไปเนี่ย ตะวันฉายจะเจอใคร จะเจอกติกาอะไรจะเจอสิทธิชัยไหมที่ตะวันฉายเคยแพ้ในรายการ ONE หรือจะเจอโจณัฐวุฒินะครับผม จะเป็นกติกาอะไรก็ต้องรอดูหรือ ชิงกฤษจะข้ามมาต่อยมวยไทยและชิงกับตะวันฉายก็ไม่แน่นะครับผมส่วนวันนี้ตะวันฉายข้อดีเลยก็คือได้ต่อยกติกาของตัวเอง ลูกเตะลูกถีบ คือแบบว่าเห็นเลยว่าต่อยกติกาของตัวเอง มีขยับหลอกมีศอกมีเบรก คือครบเครื่อง ถ้าข้อเสียสำหรับผมตะวันฉายอาจจะเป็นเรื่องถอย เดี๋ยวผมจะโดนด่าแล้วทำไมก็ต่อยมวยไทยฟังก่อนนะครับ ฟังก่อนก็ อาจจะถอยเยอะไป ก็อย่างที่บอกแหละ อาจจะถอยเยอะไป แต่ถ้าเป็นคนอื่นถอยก็จะโดนด่านะครับผม บางทีก็อย่างที่บอกมวยไทยมัน มีคนเดินก็ต้องมีคนถอย ผมถึงบอกว่าบางคนที่ต่อยมวยสไตล์อาจจะถอยบ้าง เพื่อรอจังหวะอะไรบ้าง เขาไม่ผิด แต่เข้าใจอยู่เพราะคนดูเดี๋ยวนี้คนดูมวยมันจะมีทั้งคนดูมวย5ยกกับคนที่มันดูมวยวันต้องการให้มันต่อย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 กัน แต่บางจังหวะมันก็ต้องมีถอยเพื่อ มีลุกมีรับรอจังหวะสอง ก็ต้องไปตามเกม ถ้าคนต่อยมวยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมบอก มันมีถอยมันมีเดินมีอะไร จะให้เดินอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าสมมติวันนี้นะแบบ ซุปเปอร์บอล ได้นับก่อนแล้วต้องบีบให้ตะวันฉายเดินเนี่ย ตะวันฉายเนี่ยจะเดินถนัดหรือเปล่า จะเดินเป็นหรือเปล่า ถ้าผมเลือกได้ผมอยากให้ตะวันฉายแบบ ลองเดินทำบ้าง เดิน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 ทำบ้าง เพราะว่าเวลาแบบถ้าเดินทำอ่ะคนเดินทำมันได้เปรียบอยู่แล้วแหละ มันได้เปรียบอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งเราเป็นมวยถอยเราถนัดถอย ถ้าวันใดวันหนึ่งเราต้องโดนนับก่อนแล้วเราเป็นผู้ตาม แล้วเราเก่งถอยมันจะตามลำบาก อันนี้ข้อคิดสำหรับผมนะ แล้วเราก็มาดูว่าตะวันฉายต่อไปจะเจอใครและซุปเปอร์บอลเนี่ย จะเลิกมวยเลยไหมหรือว่าอยากจะชกต่อ เพราะว่าเขาก็มีเกริ่นๆอยู่ว่าเขาแบบเขาต่อยมวยมานานแล้วเขาอยากจะพักแล้ว อยากจะไปใช้ชีวิตแล้ว โดยส่วนตัวนะ ผมเคยดูในรายการ YouTube ช่องหนึ่งครับบอกว่าคือเขาอยากจะแบบมีครอบครัวเขามีทุกอย่างแล้วเขาอยากมีเมียอยากมีลูกอยากมีครอบครัวดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ส่วนคู่อื่นๆ ก็สนุกมากๆครับ ส่วนตัวผมอะวันนี้ที่ผมเชียร์แบบ คือเชียร์มากๆเลยนะ คือสุริยันคือเพื่อนผม แล้วก็เสือแบล็คนี่คือผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วสองคู่นี้ครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะมาวิเคราะห์คู่ ลาซิลี่กับพระจันทร์ฉายนะครับผม โอเคไง ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ